วุธนะครับไม่ได้เน้นการปั้มนะครับการเล่นเชิงเนี่ย โอ้ย โอ้ยไม่ได้เน้นแรงไม่ได้เน้นนั่นนะครับเน้นการโยกสร้างจังหวะ การหาจังหวะออกอาวุธ การที่เราจะออกอาวุธเราต้องโยกสร้างจังหวะให้ตัวเอง การยืนยังไงขยับยังไงออกอะไรอ่ะ ดู เก็บการบังโต้อ่ะ อ่า อ่าขยับมีจังหวะมีจังหวะมีจังหวะก็ออก อ่าเน้นการสร้างจังหวะนะ ไม่ได้เน้นแรงไม่ได้เน้นแบบว่า โดดใส่กันนะเออนั่นแหละออกไปมีช่วงออกไปมีช่องออกเลย มีช่องออกได้ออกเลยออกไปเรื่อยขยับไปเรื่อยมึงรีบ มึงรีบออกไปเรื่อยอ่าออกไปเรื่อย อ่าก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องพันเอกพันโท PK Channel นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ครับอ่า ขยับขยับแล้วก็ออก ใครออกก่อนใครยังไงดู ดูคู่ชกดูคู่ต่อสู้ออกอะไรมาเราจะโต้ด้วยอะไรมีลูกแก้ลูกกัน อ่าไม่ต้องรีบสร้างจังหวะไปเรื่อยไม่ได้เน้นแรงเน้นการสร้างจังหวะการออกอาวุธ อ่าออกไป อ่า ออกไม่ได้ก็ไม่ต้องออก ดีออกแล้วออกให้เข้าเป้าเออดีมาก ออกแล้วออกให้มันเข้าเป้า อ่าออกแล้วออกให้มันเข้าเป้าจุย ดัก สลับแทงซ้ายสวยครับลูกนี้ พันเอกนะครับพันเอกนี่จะเป็นสนับแข้ง สีเขียวนะครับกางเกงสีดำนะครับนวมสีดำพันโทนี่เป็นกางเกงสีแดง นวมสีน้ำเงินครับ ดูนะครับ ก็อนาคต พี เค นะครับ คู่แฝดนะครับก็เป็นคู่แฝดกันครับ พันเอกกับพันโทนี่ อ่าโยกดีๆมือดีๆอ่ายืนดีๆเออนั่นแหละยืนดีๆอย่ามั่วอย่าหลุดอย่าหลวม หลุดแล้วเสียคะแนนเวลาชกจริงอ่ะหลุดหลวมแล้วเสียคะแนนเสียทรงเสียอาการ เออ เย่โอ้ยโอ้ยไม่ได้เน้นแรงไม่ได้เน้นแรงอ่า เน้นการออกอาวุธยาว สร้างจังหวะให้ดี จะปัดเอ้ยไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่เอารีบลุกเร็วลุกเร็วลุกเร็วดิ เร็วโยกดีๆโยกสวยก่อนออกโยกหาจังหวะดิโยกโยกโยกหาจังหวะดิ เออฮึบไป ออกให้มันเข้าเป้า ออกให้มันเข้าเป้าออกให้มันได้ วัดระยะให้ดีมือหน้ายืดดีๆเออ ยืนยังไง มือหน้าไปยังไงอ่า อึ๊บ เอาแย่อึ๊บโอ้ยเดี๋ยวมา อ่าดี มือกาจะตกเวลาออกแข้งไงมือมือซ้ายจะตกไอ้คนขวาไอ้คนซ้ายมือมือขวาก็จะตกเวลาออกซ้ายไปอ่ะ มือตกยังโดนโดนโดนเขาแบบว่า แก้มานี่เรียบร้อยเลยนะ อ๋ออึ๊บไปคืนดิอย่ารอนาน คืนด้วยคืนด้วยอย่ารับอย่างเดียวอย่าเป็นผู้รับอย่างเดียวอย่าเป็นพ่อบุญรับ เอออย่าเป็นพ่อบุญรับมากรับมากไม่ได้รับมากก็เสียคะแนน เออคนขยันออกออกบ้าง คนขยันออกเข้าบ้างไม่เข้าบ้างยังไงก็ก็ก็ยังถือว่ามีเรามีลูกขยันถ้าถ้าเป็นกรรมการเนี่ยเขาจะให้เขาจะให้คนขยันนะเขาไม่ให้คนรับ อืม เขาจะให้คนรับเขาไม่ให้คนคนที่แบบขี้เกียจออก เออเราบังเราต้องออกด้วยโต้ด้วยเวลาเราคุมอ่ะ เออ เอา อัก เอา ออกไปออกได้ออกไป ปึ๊บ อี แยก เอา อากลางไปที่อีกนิดนึงเร็ว วุบเว้ยขวาออกบ่อยเว้ยขยันด้วยขวาขยันกว่าเว้ย ซ้ายไม่ค่อยออกเว้ย ออกแรงมากเอา ออกแรงมากไม่ต้องหนี อ่า ดูเอาครับดูเอาใครเชิงเดียวกันเอา อ่าใครจะเชิงเดียวกันครับพันเอกกับพันโท อ่าใครเชิงมวยจะดีกว่ากันครับดูว่าใครจะเก่งกว่ากันอ่า มาดูกันครับ ดูกันเลย อี ปึ๊บเว้ย ดูเชิงมวยนะครับดูเชิงมวยนะครับดูกาดเดินเข้าไปเทเลอร์ทะล่าหงายท้องได้เลยนะ เออแยก อีแยกอ่าเน้นอาวุธยาวนะครับ เออ ความแข็งแรงไว้ที่หลังเออดีมากนั่นแหละนั่นแหละเราเอาเอาสีข้างรับแข้งไป เอาสีข้างรับแข้งไปนี่แหละเขาคือ ยอดมวยตัวจริงเอาสีข้างรับรับนักแข้งไป เอาไป ออกไปเออเอาดิออกไปเออเออเอาไป เอาออกไปเออนั่นแหละไม่ต้องบังดี เออไม่ต้องบังไม่ต้องบังเตะไปเออไปเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอาดิมีอาการแล้วเอาดิ โอ้ยเอาดิเอาดิลงไม่ลงลงไม่ลงเอาเอาดิเอาเอาดิเอาลงไม่ลงเอาลงไม่ลงเอ้ยเอาดิเอาดิอุ้ยเฮ้ยจิ้มไปจิ้มไปเอา อุ้ยขวายาวอุ้ยหมัดหนึ่งสองโอ้โหเอาดิแยกแยกอย่างเดียวแยกอย่างเดียววงในเราไม่เน้นนะเน้นวงนอก